วัสดีครับพี่น้องครับผมกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้สิบสองนาฬิกาสามยี่สิบสามนาที เที่ยงยี่สิบสามครับ ตอนนี้ก็ เดินทางมาใกล้จะฮอดงานแล้วครับ วันนี้เราไปทางลัดครับพี่น้องครับ ทางพุ่นรถหลายครับ พันอ้อมไปทางพุ่นมันจะรถหลาย เขาเลยสิเข้าซอยรัตนโชคครับ ลัดไปที่ตลาดษมาภรณ์ครับ ปลาขี้ครับพี่น้องปลาขี้ตอนโควิดก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่เด้พี่น้องครับ ตอนโควิดก็มาทำงานอยู่เป็นพนักงานโรงงานเฮ็ดงานแปรล้มแปรตายพี่น้องเอ้ยเงินเดือนหมื่นเดียว อืม มันเลือกงานบ่ได้เนาะตอนนั้น เพราะเนื่องด้วยโควิด สถานการณ์มันบีบบังคับ เราก็ต้องแบบ ปรับตัวไปนำสภาสถานการณ์ครับ สถานการณ์ นี่ครับ ขี่ตรงไปจักหน่อยพี่น้องครับสิเป็นซอยเข้า พี่น้องผมก็อยู่นี่หลายหลายเดะเออพี่น้อง บางพลี รถก็หลายหลายครับหม้องนี้รถติดประจำครับ จักมันเป็นนำอิหยัง มันเป็นนำไฟแดงครับ มันเลยเฮ็ดให้รถเกิดความล่าช้า ไฟแดง แล้วก็รถมันหลายมันมาอั่งกันอยู่นี่ เพราะว่าเป็นที่สัญจรบริเวณของโรงงานนะครับ รถ อ่า ตู้ทึบ แล้วก็รถพ่วง รถ อ่า แบบนี้ แบบนี้ รถรถหยังล่ะ รถหกล้อเฮ็ดรถเนี่ย จะเยอะมากแถวนี้เพราะว่าตรงไปนี่ก็จะเป็นแพร่กษาครับ เพราะมันเป็นโรงงานทั้งหมดเลยแถวนี้ เป็นบริเวณโรงงานหลายครับหม้องนี้ตลาดมาซื้อกินประจำครับ เออ สุดยอดพี่น้อง ร้อนแดด แดดร้อนอีหลีครับ อยู่กรุงเทพแดดร้อนแรง บ่แม่นร้อนธรรมดา ร้อน ร้อนร้อนนะครับ ร้อนแรงสิฮอดปล่องเลี้ยวแล้ว <coughs> อันนี้เป็นซอยรัตนโชคซอยหกครับ เออ อันนี้ชื่อถนนหยังบ่รู้เดะ จำบ่ได้นะครับ นี่ หม้องน้าผมอยู่มื้อแลง ใกล้ตลาดษมาภรณ์บางพลี เนี่ยฮอดแล้วบัดนี้ โอ้ ซอยรุ่งเรือง ซอยรุ่งเรือง เออ มันเอิ้นหลายอันเนาะ งั้นก็เลยเอิ้นรัตนโชคจั่งซี้นะ ก็มีปล่องไปหลายปล่องอยู่ แต่ว่า จี พี เอส จะพาเราไปถนน อีกถนนเส้นหนึ่งครับ แต่ว่าถนนเส้นนั้นน่ะรถติดหลาย เป็นถนนเทพารักษ์นะครับ บาง บางพลีบางบอ ตรงนั้นจะรถหลายค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้เราก็ลัดเข้าป่าเข้าดงมานี่ครับพี่น้องครับนี่ลัดเข้า หม้องนี้ล่ะ เนี่ยของแท้ หม้องไปเฮ็ดงานก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง เออ บรรยากาศร้อนอีหลีครับ สุดที่จะบรรยายอีหลีครับ โคตรร้อนเลย เนี่ยครับ <coughs> ตอนมาอยู่นี่ว่านี่มีได้ซุมื้อนี้ เขาเจ้าก็สร้างเร็วเร็ว ไปทางนี้สิเป็น ไอ้ ห้องเช่านะอยู่ อันนี้สิไปตลาดษมาภรณ์ก็ไปทางนี้ครับ โอ้ เนี่ย แจ๋วครับแจ๋วพี่น้องแจ๋ว คนโรงงานทั้งหมดเลยแถวนี้ ทำงานโรงงานทั้งนั้น เนื่องด้วยมีแต่โรงงานทั้งนั้น มื้อนี้วันหยังบุมื้อนี้ก็ได้ ป๊าดพี่น้อง สองร้อยเกือบสามร้อยโล ขี่รถมาสาวเดียวบ่ฮอดครับ ต้อง พักจอดรถ ประมาณสี่ชั่วโมงครับ จั่ง จั่งเดินทางมาฮอดจอดถึง ครับ เออ หม้องนี้น้ำท่วมดีครับพี่น้องครับ ตรงนี้น้ำจะท่วมดีมาก บ่รู้เป็นอิหยัง อ่า โอ้ ก็ถ่ายแต่วันโพดติหรือจั่งใด ถ่ายแต่วันโพด ก็เลยสิแล้วแล้วคลิป เอายาวจักหน่อยนั่นล่ะ นี่โรงงานทั้งเบิดเลยครับพี่น้องครับแถวนี้เห็นบ่ ผมก็มาเฮ็ดงานแถวนี้ล่ะเป็นโรงงานลังกระดาษ นะครับเป็นโรงงานลังกระดาษ เฮ็ดได้ จักเดือนสามเดือนบ่ แล้วก็ออกลาลาออกนะครับ กลับไปอยู่บ้านบ่หรือไปไสดีล่ะ เฮ็ดงานหยังอีกบุ โอ้ ออก ออกไปนี่ก็ลัดไป ทางพู้นอีกโอ้บ่ได้ฮอดง่ายดอก เอายาวจักหน่อยล่ะคลิปก็ได้ เอาแบบละเอียดละเอียดเนาะ อันนี้โรงงานหลานสาวมาเฮ็ดอยู่ หม้องนี้ล่ะ แล้วก็โรงงานของน้าก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งทางพู้น ของผมออกเลี้ยวออกไปนี่โรงงาน สู้ชีวิตครับพี่น้องช่วงนี้ ตอนนั้น เฮ็ดงานโรงงาน ก่อสร้างก็ไปเฮ็ดอยู่ระยอง ก่อนที่จะมานี่ล่ะ ก็ไปเฮ็ดเลาะก่อสร้าง ด้วยความที่เรามันบ่เคยเฮ็ดงานกลางวันเนาะ เราก็สู้บ่ไหวจั่งซี้นะมัน มัน มันจั่งใดล่ะมันหนักเกินที่ตัวเราจะสามารถอันนี้ได้ไม่ไม่เอา เราก็เลยแบบว่าเออ อ้าวมีหม้องหยอดเหรียญล้างรถพร้อม แจ๋ว แล้วก็ถึงแล้วนะครับ ตลาดษมาภรณ์ พื้นที่ เขาเจ้าเนาะ อยู่นี่บางคนมา มาตั้งศูนย์อยู่กรุงเทพบ่มีหยังเลยเดะพี่น้องไกลปานใดก็ได้ย่างย่างไปเฮ็ดงาน เออ ชีวิต มาหาเงิน อยู่เมืองกรุงเนาะ นะครับนี่โอ้ มาให้กำลังใจกันหลายๆครับพี่น้องเฮ็ดงานเมื่อยๆมาเบิ่งหมอลำมื้อแลงเต้นให้มันสะใจคลายเครียดครับ มาเบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรแพงมื้อแลงครับ เต้ยอย่างเดียวครับ บ่นั่นบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายครับใส่อย่างเดียว จังหวะเร่งใส่อย่างเดียวครับ เด้าอย่างเดียวพี่น้องครับ ตึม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 อย่างเดียว ครับตลาดอยู่ข้างหน้าพี่น้องครับ <coughs> คิดพ้อตอนมาอยู่ใหม่ใหม่เนาะโอ้ปรับตัวยาก ปรับตัวยากและแรงแรงเพราะบ่เคยอยู่แบบนี้เนาะ มันไม่เคยเจอแดดเลย ไม่เคยเจออากาศร้อน เราพ้อแต่อั่นอากาศเย็นเพราะเราเฮ็ดงานคืนเล่นดนตรีเนาะ ผมเล่นดนตรีตั้งแต่อายุสิบแปดปีมาเท่าซุมื้อ แล้วก็เปลี่ยนงานช่วงโควิดแค่นั้นเอง เออมาเปลี่ยนงานแค่ช่วงโควิด เป็นกรรมกรก่อสร้างอยู่ระยอง เป็นรปภ แล้วก็มาเป็นพนักงานไอ้โรงงานนี่ล่ะครับ หลังจากนั้นก็ว่ามีข่าวว่าจะเปิดร้านอาหารก็ ก็เลยได้กลับบ้าน ไปแล้วก็มีโควิดก็ได้กลับ ก็บ่มีงานครับอยู่บ้านก็อยู่ซื่อซื่อครับ หลังจากนั้นก็หาแนวกินขายอยู่นำบ้านล่ะพี่น้องครับ เออหานั่นหานี่ขายนำบ้าน พอหลังจากที่ เอ่อ เพิ่นเปิดจบเจือแล้วเราก็เข้ามาอยู่ร้านตำนานคนอีสานสาขากรุงเทพ เออเราก็ได้กลับมาทำงานร้านอาหารอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ยาวจนถึงเจ็ดแปดเกือบแปดเดือนครับ ก็ได้ย้ายมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เป็นฤดูกาลที่สองแล้ว นี่พี่น้อง เวลามันช่างรวดเร็วเหลือเกิน แต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทรมานสุดครับ แบบไม่มีก็คือไม่มีเลย เออนั่นล่ะฮอดแล้วพี่น้องครับบัดนี้ ถึงแล้วนะครับ ตลาดษมาภรณ์เนี่ยแจ๋วครับ แดดร้อนสุดครับนี่เห็นป้ายแล้ว โอ้ มีซักอบแห้งพร้อมโอ้ ทีมงานเราอยู่นี่หลายคนอยู่ เข้าผิดทางอ้อมเอา นี่ครับหม้องอาบน้ำ ที่อาบน้ำไกลมาก ตอนนี้ก็นะครับ สิมีฮ่มบ่น้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังนำฮ่ม โอ้ ก็สิฮอดครับ มาขี่รถอ้อมประเทศอยู่ ร้านกับข้าวก็หลายครับ เออ เอาทีมงานก็มาแล้วคอนวอยหม้องซักผ้า ร้านตลาด นี่นะครับ นี่ครับตลาดษมาภรณ์ ทีมงานก็มาฮอดบางส่วนแล้ว แล้วก็มันต้องเข้ามาจอดในนี้ได้ แต่ว่าคือสิบ่จอดบ่ได้ดอกบัดนี้เนาะ อืม พ่อกรรชัย ก็อยู่ตรงนี้แหละ โอเค เราก็จะมาจอดหน้า ตรงนี้กันนะครับ โอเคครับ ทีมงานก็มาฮอดกันหลายคันแล้ว อืม เป็นการเดินทางยาวไกลครับ เอาคลิปนี้สิยาวจักหน่อย นี่เห็นบ่ ครับ ยาวไกลแฮงพี่น้อง โอ้ย เจ็บคิงเบิด กว่าสิขี่รถฮอด โอ้ย แดดร้อนพี่น้องเอ้ย แดดร้อนอีหลี ป๊าด อะไรจะขนาดนี้ เอาพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ให้ผมช่องไว้ลำเพลิน Official ครับ ฝากคลิปต่อไปฮอดแล้วฮอดแล้ว